ท่านผู้ชมครับช่วงนี้หลายท่านอาจจะเห็นนะครับในข่าวเองก็ดีหรือว่าพอเราไปดูข้อมูลต่างๆค่าเงินในเอเชียก็ตกมานะครับตลาดหุ้นก็ตกไม่ใช่แค่ในไทยนะครับตกกันหลายประเทศในภูมิภาคเลยหลายคนก็มีคำถามมาเหมือนกันบอกว่าเอ๊ะแบบนี้ยังลงทุนได้ไหมบางคนบอกไปลงทุนต่างประเทศแล้วแต่ยังอยู่ในเอเชียเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าตลาดหุ้นในเอเชียเป็นยังไงบ้างแล้วถ้าเกิดว่ายังอยากจะลงทุนเพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงเป็น asset allocation ครับจะมีโอกาสหรือว่ามีวิธีการยังไงบ้างที่ลงทุนในเอเชียได้ครับวันนี้พูดคุยกับคุณอิทธิพลประสงค์ทรัพย์ครับหัวหน้าทีมที่ปรึกษาการลงทุนจากกรุงศรีเอ็กซ์คลูซีฟครับสวัสดีครับคุณอิทธิพลครับ
สวัสดีครับ
โอ้ต้องเรียกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับค่าเงินในเอเชียเองตลาดหุ้นเอเชียเองหลายคนเนี่ยถอดใจกันเลยนะฮะบอกมาเยอะเหมือนกันเกิดอะไรขึ้น
ครับ ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าปีที่แล้วนี้พระเอกเลยนะครับ
สูงมากนะฮะ
ปีที่แล้วนี้ตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยปรับตัวบวกได้ดีนะครับก็ทุกคนก็เห็นภาพที่ค่อนข้างสดใสนะครับแล้วก็คิดว่าภาพของปีนี้น่าจะสดใสต่อเนื่องเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเทียบ
ครับ
เรียกว่าผลตอบแทนของตลาดหุ้นนะครับระหว่างตลาดเอเชียเทียบกับตลาดฝั่ง
ฮะ
Develop Market
ครับ
นะครับต้องบอกว่า ตลาด Develop Market ท่านนึกกันได้นะครับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยฟื้นตัวตั้งแต่ตอนวิกฤตตั้งแต่ปี
ครับ
2008-2009 นะครับแล้วก็วิ่งต่อเนื่องมาเลยนะครับ
จนตอนนี้เลยนะฮะ
แล้วหุ้นเอเชียเพิ่งจะกลับมาขึ้นในช่วงของปีปลายปี 2016 ต่อปี 2017 ทุกคนก็คิดว่าการแรลลี่เนี่ยน่าจะยังมีต่อเพราะฉะนั้น
ครับ ฮะ
ในคำแนะนำของนักกลยุทธ์ส่วนใหญ่นะครับก็ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยตั้งแต่ต้นปีเลยทุกคนก็จะแนะนำให้การลงทุนในตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยเป็น
น่าสนใจ
เรียกว่าอันดับหนึ่งเลยนะครับเป็นตลาดที่ยังน่าสนใจที่สุดนะครับเพราะว่าเทียบ
ฮะ ครับ
valuation ของตลาดเองตั้งแต่ตอนต้นปีเหมือนกันก็ยังคงถูกกว่าตลาดหุ้นสหรัฐนะครับแต่ก็มาดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ฮะ เดี๋ยวมาดูกัน จากตอนแรกที่ความคาดหวังคือเอเชียเศรษฐกิจก็โตอนาคตก็ดีราคาก็ไม่แพงเดี๋ยวนี้มาดูกันว่าเอ๊ะแล้วเขายังเป็นมุมมองแบบเดิมๆจะมีอนาคตหรือเปล่านะฮะ
ครับ ใช่ครับ ให้เห็นภาพเปรียบเทียบเพื่อให้ชัดเจนอีกครั้งนะครับว่า
ฮะ
ผลตอบแทนของตลาดหุ้นนะครับทั่วโลกเลยนะครับเทียบกันระหว่างฝั่งสหรัฐ
ครับ
กับฝั่งของเอเชียนะครับในปีที่แล้วกับปีนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ผมอยู่ฝั่งของดีแล้วกันเดี๋ยวผมดูให้ฝั่งอเมริกาท่านผู้ชม3ตลาดปีที่แล้วก็ดีหมดเลยปีนี้อาจจะไม่เท่าแต่ก็ยังบวกอยู่ได้รวม Euro Stoxx ให้ด้วยอีกเป็น4ตลาดเลยนะฮะ
ใช่ครับในขณะที่ฝั่งของเอเชียปีที่แล้วดีมาก
ครับ
นะครับอย่างตลาดหุ้นที่ดีที่สุดก็คืออย่างตลาดหุ้นฮ่องกง
ฮะ
ขึ้นถึง 30% ในปีที่แล้วนะครับแล้วคนก็คาดหวังว่าปีนี้ไปต่อเพราะว่าเหตุที่ตลาดหุ้นฮ่องกงขึ้นได้แรงปีที่แล้วเนี่ย
ฮะ
หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีใน เอเชียครับอย่างเช่นพวก
ครับ
Tencent นะครับ JD
อ๋อ
เป็นตัวหลักเลยนะครับที่ทำให้หุ้นขึ้นเยอะใช่ครับแต่ปีนี้นะครับจะเห็นว่าแท่งสีเหลืองคือผลตอบแทนของตลาดหุ้นเอเชียในปีนี้
เขาไปจดทะเบียนอยู่ที่นู่นนะฮะ ลงมาต่ำสู่หลายตลาดนะฮะ
ใช่ครับก็จะมีเพียงแค่ตลาดอินเดียเท่านั้นเองที่ยังเป็นบวกอยู่นะครับส่วนตลาดหุ้นที่ลงหนักที่สุดก็จะเป็นจีนแผ่นดินใหญ่หรือ A-share นะครับก็ติดลบไปรวมๆประมาณสัก
ครับ ฮะ
15% แล้ว
นี่นะฮะครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่ทำให้ตลาดหุ้นติดลบในเอเชียนะครับจริงๆแล้วก็เป็นผลต่อเนื่องนะครับมาตั้งแต่ ในเรื่องของความกังวลเรื่องอเมริกาจะขึ้นดอกเบี้ยแรงนะครับ
ครับ
ก็คนจะกังวลเรื่องฟันโฟเนี่ยไหลออก
เงินก็จะไหลกลับไป
ไปหนึ่งรอบแล้วนะครับแล้วพอมีเรื่องสงครามการค้า
ฮะ
ซึ่งข้อพิพาทโดยตรงเนี่ยก็คือจีนกับสหรัฐใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจีนก็จะเป็นเป้าหมาย
ฮะ หนักนิดนึง
ที่หนักกว่าคนอื่นเขานะครับ
ครับ
แล้วล่าสุดเองก็มีความกังวลในเรื่องของค่าเงินของตุรกีอีก
ครับ
ก็จะมีความกังวลต่อประเทศในตลาดเกิดใหม่ โดยเฉพาะในกลุ่มเอเชียที่มีการขาดดุลการค้าสูงนะครับอย่างเช่นเพื่อนบ้านเรานะครับ
ครับ
อย่างประเทศอย่างอินโดนีเซีย
ฮะ
มาเลเซีย ก็จะก่อให้เกิดกระแสเงินเนี่ยไหลออกไปเหมือนกัน ก็กดดันให้ภูมิภาคทั้งเอเชียทั้งหมดเนี่ยมีการปรับตัวลงนะครับ
ครับ
ทีนี้มันก็คงถามแล้วว่า
ฮะ
มันลงแล้วเนี่ยมันมีอนาคตหรือเปล่านะครับ
ไปดูกันต่อนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ครับทีนี้
อันนี้คือดูผลตอบแทนกันก่อนแล้วทีนี้เรามาดูว่าแล้วสิ่งที่มันจะส่งผลกับราคาหุ้นกำไรยังดีไหมธุรกิจแถวนี้นะฮะ
ครับ ใช่ครับ ในแง่ของพื้นฐานนะครับ เราก็มากลับมาดูที่ fundamental ว่าจริงๆ แล้วการไหลออกหรือความกังวลเหล่านั้นเนี่ยมันทำให้พื้นฐานของประเทศเหล่านั้นเนี่ยมันสูญเสียไปหรือยังนะครับ
ครับ
ทีนี้ในภาพรวมนะครับ ก็ต้องบอกว่าทาง Schroder นะครับ ซึ่งเป็นคนบริหารกองทุน multi asset ในเอเชียให้เรานะครับเขาก็รวบรวมมาให้ว่าจริง
ฮะ
ๆ แล้วในแง่ของผลประกอบการของบริษัทในเอเชียนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยยังมีการขยายตัวได้ดีนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยคาดการณ์การเติบโตของกำไรสุทธิเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก 24%
ครับ
นะครับ แต่ปีนี้จะอยู่ประมาณสัก 14%
ก็ถือว่าลดลงมาแต่ก็ยังขยายตัวคือยังบวกอยู่นะฮะ
ลดลง ใช่ คือถ้าหากว่าเราเทียบกับในอดีตย้อนหลังไปนะครับ
นี่นะฮะย้อนมาเนี่ยนะฮะ
ตั้งแต่ปี 2010 11 12 เนี่ย การเติบโตของ e a r n i n g เนี่ยมันจะอยู่ที่ไม่ถึง 10% นะครับ
ครับ
ต้องถือว่าการขยายตัวระดับ 2 digit แบบนี้เนี่ยยังเป็นระดับที่ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ
คือ 14% น้อยกว่าปีที่แล้วแต่ก็ถือว่าดีแล้วเทียบกับอดีตยาวๆนะฮะ
ใช่ครับ ในมุมของ GDP เองจริงต้องบอกว่า GDP ของกลุ่มประเทศเอเชียเองครับยังเติบโตได้นะครับ
ฮะ
โดยค่าเฉลี่ยของเอเชียทั้งหมดเนี่ยครับยังโตประมาณสัก 6.4 6.5%ในปีนี้ที่ทาง IMF เขามีการคาดการณ์ไว้นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของพื้นฐานนะครับต้องบอกว่าแข็งแกร่งอยู่นะครับ
ครับ
การเติบโตของกำไรยังทำได้ดีอยู่นะครับ แต่อาจจะมีบางประเทศ
ฮะ
ที่เขามีสถานะอาจจะมีเงินเฟ้อที่สูง อาจจะมีการขาดดุลที่สูงเนี่ยก็อาจจะทำให้ประเทศเหล่านั้นอาจจะมีปัญหานะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมด
ครับคือถ้าเกิดฟังมาเท่าที่พูดคุยกับคุณอิทธิพลมานะครับท่านผู้ชมครับผมจับได้แบบนี้นะใจความก็คือว่าคือช่วงนี้ผลตอบแทนเป็นลบจริงสำหรับตลาดเอเชียนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูเรื่องของกำไรของเขาแล้วก็ยังดีอยู่แปลว่าถ้าเกิดว่าผมใจแข็งพอเป็นโอกาสที่ของดีราคาถูกลงน่าซื้อป่ะฮะ
นะครับ ครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเราจะกลับมาตอบด้วย valuation นะครับในแง่ของมูลค่าความถูกแพงของตลาดหุ้นเอเชีย
ฮะ
พอมีการปรับฐานลงมาในขณะที่ตัวกำไรมันยังทำได้ดีอยู่เนี่ยครับ
ครับ
ก็จะเห็นว่าค่า ในอดีตในช่วงของปี 2017 ที่ขึ้นมาเนี่ย
ฮะ
อย่างค่า price to book หรือว่าราคาเทียบกับมูลค่าสินทรัพย์เนี่ย
ฮะ
เคยขึ้นไปในระดับที่อาจจะเรียกว่าแพงนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาในระดับที่เหมาะสมมากขึ้น
ครับท่านผู้ชมเห็นคือสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยคือสีระดับปกติค่าเฉลี่ย
ใช่ครับ
ข้างบนเนี่ยคือแพงไปหน่อยเมื่อก่อนก็เกือบขึ้นมาแตะตอนนี้ลงมาแล้วเรียกว่า ปกติ
ใช่ครับ
ไม่ได้ถูกไม่ได้แพงนะฮะ
ถ้าไปดูสัดส่วนที่นักลงทุนให้ความนิยมนะครับ PE ratio หรือ price to earning นะครับ
ครับอันนี้ฝั่งนู้นนะฮะ
ต้องบอกว่าลงมาเนี่ยเรียกว่าถูกแล้วนะครับ เพราะว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในระยะยาวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการปรับตัวลงมาแล้วการคาดการณ์กำไรเนี่ยยังเติบโตได้ดีอยู่เนี่ยครับก็ต้องบอกว่าทำให้หุ้นเนี่ยมีความถูกมากขึ้น
ครับ
ซึ่งการที่ valuation ของตลาดหุ้นถูกแบบนี้ครับก็จะเป็นการลงทุนระยะยาวที่ดี เพราะว่าการลงทุนที่ PE ต่ำๆเนี่ยมันจะทำให้ผลตอบแทนในระยะยาวเนี่ยเราได้สูงขึ้น
ครับ ดีขึ้นทีนี้บางคนอาจจะบอกแบบนี้ท่านผู้ชมครับบอกว่าคือต้องกัดฟันนิดนึงเพราะว่าอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะซื้อไปตอนนี้จะลงต่อหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความถูกแพงตอนนี้น่าสนใจถ้าเกิดใครบอกว่าเอาละเห็นเป็นโอกาสจะลองอึดอดทนดูสักนิดนึงแต่จะไปลงทุนทั้งเอเชียจะยากไหมฮะ
ครับในแง่ของทางกรุงศรีเราเองนะครับเรามีการลงทุนในเอเชียอยู่เยอะมากนะครับเรามีการลงทุนในกองทุนเอเชียที่แยกรายประเทศเลยนะครับเรามีทั้งประเทศขนาดใหญ่ในเอเชียนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นอินเดียจีนนะครับ
ครับ ครับ อินเดียนี่2 ปีนี่ยังบวกอยู่ตลอดด้วยเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับหรือจะเป็นกลุ่มของ การกระจายการลงทุนในเอเชียทั้งหมดนะครับหรือจะเป็นกองที่เรียกว่า
ครับ
multi asset ที่มีการลงทุนในทั้งตราสารหุ้นและก็ตราสารหนี้ในเอเชียนะครับซึ่งถามว่า ถ้านักลงทุนอาจจะยังไม่ได้มีความมั่นใจมากนะเพราะว่าสถานการณ์ในความกังวลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามการค้าหรือเรื่องตุรกีอาจจะกังวลเรื่องฟันโฟไหลออกเดี๋ยวเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยอีก2 ครั้งในช่วงที่เหลือทุกคนก็อาจจะรู้สึกมีความเสี่ยงอาจจะมีความผันผวนเหมือนกับในช่วงของครึ่งปีแรกจะทำอย่างไรนะครับจริงๆแล้วกองที่เขาบริหารแบบ
ครับผมมันดู ครับ
multi asset เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะกับนักลงทุนในภาวะแบบนี้ได้เหมือนกันเพราะว่าการบริหารของเขาครับมันจะช่วยลดความผันผวนของตัวกองทุนของราคากองทุนได้
พูดแบบนี้ผมเอาแบบนี้แล้วกันขอเป็นตัวกองทุนเลยว่าแนะนำประมาณไหนอันนี้น่าสนใจเพราะว่าไม่ต้องมานั่งคิดเองทรัพย์สินแบบไหนไปลงประเทศไหนผมเข้าใจว่าแบบนี้น่าจะถูกต้องนะคือว่าเดี๋ยวเขาจะไปดูให้ประเทศไหนน่าสนใจสินทรัพย์ไหนจะเป็นหุ้นเป็นตราสารหนี้อันไหนน่าสนใจเขาไปจัดการให้
ได้ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับใช่ครับอย่างกองทุนแรกเนี่ยก็คือตัว KF Asia Income Fund นะครับบริหารโดยทาง Schroder นะครับซึ่งหลักการที่ผมบอกไปแล้วก็คือเขากระจายทั้งตราสารหุ้นและตราสารหนี้แล้วก็จริงๆเขาเพิ่มในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงเรื่องขาลงให้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ hedging 100% นะคือจะทำให้ไม่ขาดทุนเลยในตลาดในช่วงที่ลงกันหมดทั้งหมดเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้
ครับ อาจจะยากแต่ขอให้ไม่ลงหนักเท่าชาวบ้านเขา
ใช่ครับเขาก็เอาผลงานของเขามาให้ดูนะครับว่าในช่วงวิกฤตการเงินวิกฤตตลาดหุ้นในหลายๆรอบที่ผ่านมาย้อนหลังไปตั้งแต่ปี 2012 เนี่ยกองทุนทาง Schroder ที่บริหารตัว KFA Income เนี่ยนะครับก็จะเป็นแท่งแรกแท่งสีน้ำเงินนะครับ
นี่นะน้ำเงินเนี่ยนะฮะ
จะเห็นว่าในหลายๆภาวะเองเนี่ยเขาทำได้ดีกว่าตลาด
ครับ
นะครับถ้าหากว่าเทียบกับดัชนี benchmark ที่เป็นหุ้นเอเชีย MSCI เอเชียในภาพรวมนะครับหรือเป็นการผสมแบบ 50-50 นะครับกองเขาเนี่ยมีการปรับสัดส่วนที่ยืดหยุ่นกว่าเลยทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะมีการเรียกว่าชนะพวกดัชนีเปรียบเทียบได้นะครับ
ครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นคือ ไม่ได้บอกว่าทุกปีเขาลบนะฮะแต่ว่าแต่ละช่วงแต่ละตอนของแต่ละปีเนี่ยอย่างปี
ครับ
2016 อาจจะมี 2 เหตุการณ์ 2013 เหตุการณ์หนึ่งแต่ว่าคือเวลาเขาลงในช่วงที่มีปัญหาลงไม่เท่าหุ้นลงไม่เท่ากองทุนไม่เท่าตราสารหนี้โดยทั่วๆไป
ใช่ครับ ใช่ครับอย่างในปีนี้เองนะครับถ้าดูในเรื่องของประเด็นของ
ฮะ
trade war ที่มีตั้งแต่ตอนไตรมาส 1ต่อไตรมาส 2มาเนี่ยครับ
ครับ
ตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยตอนถ้าดูผ่านดัชนี MSCI นะครับจะลงประมาณสัก
ฮะ
3% แต่กองทุนของเขาเนี่ยลงมาประมาณสัก 1.6% เพราะ
ฮะ
ฉะนั้นถือว่าการขาดทุนก็ยังไม่ได้เยอะมากนะครับนักลงทุนต้องบอกว่าก็จะไม่
ครับ
panic หรือตกใจนะฮะคือการลงทุนหนึ่งของทางวอร์เรน บัฟเฟตต์บอกไว้ว่าเราต้องไม่ขาดทุนเยอะ
ไม่ขาดทุนฮะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าขาดทุนอยู่ประมาณสัก 1-2% เนี่ยถือว่าเป็นระดับที่ ยังนอนหลับอยู่
ยังรับได้
ใช่
ล้านหนึ่งก็อาจจะสักหมื่นกว่าบาทเท่านี้นะก็ถือว่ายังโอเคอยู่แต่ว่าอันนี้คือที่บอกว่าถ้ามีประเด็นปัญหาเขาก็ยังลงไม่เยอะแต่พอช่วงที่จังหวะดีเขาก็ดีด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ในส่วนอีกประเทศหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งนะครับจริงๆแล้วเรามีก็กลุ่มที่เรียกว่า Rising Star นะครับเป็นกลุ่มประเทศน้องใหม่แล้วกันนะครับเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับแล้วก็แน่นอนว่า
ครับ ฮะ
ในเอเชียทั้งหมดเนี่ยประเทศที่ดูแล้วได้รับความสนใจที่สุดคือเวียดนามนะครับ
โอ้ GDP โตดีมากฮะ
ใช่ครับแล้วเราก็ออกกองทุนเวียดนามมาในสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว
ฮะ
ก็มีการปรับตัวลงมาเช่นกันตามภาวะตลาดที่ลงมาพร้อมๆกับตลาดอื่นในช่วงที่ผ่านมาแล้วเวียดนามก็ถือว่าเป็นตลาดที่ลงเยอะด้วยเพราะว่า
ฮะ
ปีแล้วเนี่ยเขาขึ้นไปค่อนข้างเยอะ
ขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นลงก็หนักนิดหนึ่ง
ใช่ครับทีนี้เขาก็มาดูครับว่าคนอาจจะกังวลปัญหาการไหลออกของเงินในตลาด emerging market ในช่วงนี้เนี่ย
ครับ
อาจจะกระทบประเทศอย่างเวียดนามด้วยหรือเปล่านะครับค่าเงินเขามีการอ่อนค่าลงไปในช่วงที่ผ่านมาทำให้หุ้นลงทีนี้ทาง JP Morgan ผู้บริหารกองทุนเวียดนามของเรานะครับเขาก็ทำข้อมูลเปรียบเทียบค่าเงินให้เห็นนะครับว่าเมื่อเทียบเวียดนามกับสกุลเงินอื่นในเอเชียแล้วเนี่ยในรอบนี้เองจริงๆแล้วการอ่อนค่าเขาถือว่าน้อยมากนะครับ
นี่นะฮะ ครับ นี่นะฮะ คือแท่งสีน้ำเงินอันนี้คือเวียดนามดองของเขานะฮะอ่อนมาน้อยกว่าประเทศอื่นอีกเยอะเลย
ใช่ครับ ใช่ครับประเทศที่อ่อน
ไทยหยวนอะไรนี่ยังอ่อนมาเยอะกว่านะฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับประเทศที่อ่อนเยอะที่สุดก็คืออินเดีย
ฮะ
นะครับแต่ว่าตลาดหุ้นยังขึ้นนะ
ไม่ลงนะก็
ก็เป็นเรื่องที่
ขาดดุลบัญชีเดินสะพัดค่าเงินอ่อนแต่หุ้นไม่ลงสำหรับอินเดียนะฮะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เองต้องบอกว่าความแข็งแกร่งค่าเงินเขายังมีอยู่นะครับแล้วถ้าหากว่าไปดูในเรื่องของ
ครับ
การลงทุนไม่ว่าจะเป็น FDI หรือการขาดดุลนะครับ
ฮะ
เวียดนามกับไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่แข็งแกร่งมากคือมีการเกินดุลที่สูงมาก
ครับคือค้าขายยังได้กำไรอยู่
นะครับ ใช่ครับในแง่ของ FDI ก็มีเงินทุนจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาลงทุนอย่างต่อเนื่องจริงๆแล้วปัจจัยบวกของเวียดนามเนี่ยยังเหมือนเดิม
ครับ
นะครับยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นการที่ตลาดหุ้นปรับตัวลงก็แน่นอนครับก็จะทำให้ valuation ของตลาดหุ้นเวียดนามถูกมากขึ้นนะครับปัจจุบัน PE ของเวียดนามเนี่ยลงมาประมาณสัก15 เท่าแล้ว
ก็ถือว่าโอเคนะ
ถือว่าใกล้เคียงกับประเทศอื่นๆเลยทั้งที่เขาเป็นประเทศน้องใหม่
ครับ
PE มันควรจะแพงกว่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสนะฮะการปรับตัวลงของตลาดหุ้นเอเชียในรอบนี้เนี่ยในขณะที่พื้นฐานเศรษฐกิจยังไม่ได้เปลี่ยนไปเนี่ย
กำลังเติบกำลังโตเลยนะครับ ฮะ ฮะ
มันยิ่งเป็นจุดที่เหมือนกับน่าสนใจสำหรับคนที่ลงทุนระยะยาวมากขึ้นครับ
ครับคือพูดง่ายๆว่าเราอนาคตกำลังดียังมีโอกาสเติบโตอยู่ถ้าเกิดราคาลดลงมานั่นหมายความว่าเราได้ซื้อของราคาถูกจากของเดิมซึ่งเป็นของชิ้นเดิมที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปแต่ประการใดนะฮะ
ใช่ครับ ครับผม
แต่ทีนี้เมื่อสักครู่เนี่ยเห็นมีมาทั้งชโรเดอร์เห็นมีทั้งบริษัทเขาเรียกว่าเป็นสถาบันการเงินระดับโลกหลายแห่ง
ครับ
คือมีอบรมอีกแล้วหรือว่ายังไงทำไมมันมีข้อมูลมาจากหลายที่
ใช่ครับ ใช่จริงๆเราเพิ่งจัดงานสัมมนานะครับเนื่องจากว่าเรามีกองเอเชียเยอะนะครับแล้วปรับตัวลงค่อนข้างเยอะนักลงทุนอาจจะวิตกเราก็เลยจัดเป็น
อ๋อ ฮะ
Asia Investment Forum นะครับเชิญ
ครับ
Fund Manager มาเลยทุกๆเจ้านะครับ
โอ้มานั่งคุยกันเลยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับเพราะนั้นเราก็จะเหมือนกับแชร์มุมมองในทุกๆกองนะครับว่าแต่ละคนมองเห็นอย่างไรนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับโดยเฉพาะปัจจัยที่ทนหาเยอะที่สุดคือเรื่อง
ฮะ
trade war
จะเป็นยังไงบ้าง
ว่าทุกคนตอบยังไงนะครับ
ฮะ
ทุกคนก็บอกว่าจริงๆระยะสั้นก็คงจะผันผวนแหละแต่ว่าเขาก็เชื่อว่าสุดท้ายน่าจะเจรจากันได้อย่างเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เริ่มมีข่าวดีออกมามากขึ้นแล้ว
ครับ ก็นี่แหละก็คืออย่างที่บอกว่าเราเอามาสรุปให้ฟังในเวลาประมาณสัก10
ครับ
นาทีนะครับแต่ว่าลูกค้าเองคือเขาได้ฟังกันเป็นวันๆนะฮะรายละเอียดว่าเป็นยังไงบ้างหรือว่าใครสนใจนะครับอยากจะไปลงทุนบ้างอย่างที่บอกฮะช่วงนี้กัดฟันลองอึดอดทนดูก็โทรไปได้ครับ1572นะครับหรือว่า
ครับ
022965566 คือของยังเหมือนเดิมอนาคตยังดีแต่บางทีพอราคาลงแล้วเรารู้สึกว่าลำบากใจนะแต่ว่าช่วงลำบากใจนี่แหละเป็นโอกาสซื้อที่ดีมากทีเดียวครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณนิพนธ์ครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย กรุงศรีเอ็กซ์คลูซีฟที่สุดของเอกสิทธิ์แห่งความสุข